สวัสดีค่ะ พามาเก็บต้นเมเปิ้ลคือดอกกุ่มแถวบ้าน อันนี้คืออยู่ในสนามเด็กเล่นเลย3ต้นเนี้ย ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าจะเก็บ ไม่ได้เก็บที จนกระทั่งมาตอนนี้ก็ <laughs> เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาพาเก็บนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันอร่อยไหมนะ เราลองเก็บดูนะคะเพื่อนๆ เก็บในบ้านเลย เพิ่งอาบน้ำเสร็จ ใบมันร่วงแล้วค่ะแล้วแต่ดอกมัน เขาว่าอร่อยอร่อย เราก็ไม่รู้ว่ามันอร่อยจริงไหม เดี๋ยวลองดูนะ ลองเก็บไปกินดูเนาะ เสียดาย มันร่วงเยอะแล้วอ่ะ เราจะลองกินดู ปีนี้ยังไม่ได้ไปเก็บไอ้ต้นนั้นเลย ต้นอะไรเนาะ เรียกต้นอะไรอ่ะ ต้นกวางตุ้งฝรั่งอะนะ เดี๋ยวเอาไปทำเมนูลวกนะคะ ลวกกิน แป๊บนึง นี่ เนี่ยค่ะ พอเราเก็บปุ๊บมันจะร่วงแล้วค่ะ เนี่ย มันร่วงอ่ะ เราว่าจะเก็บเมื่อวานที่ผ่านมาก็ไม่ได้เก็บเพราะว่า ฝนมันตก นะคะ ว่าฝนมันตก ฝนมันตกมา2 วันแล้วเมื่อเช้าก็ตกนะฮะ ตกจนไอ้นี่มันร่วงหมดเลยเห็นไหม โอ้ย นี่ เนี่ย เก็บเนี่ย เนี่ย มันเก็บก็เก็บอ่ะ สามีฉันก็จะบ่นหนีไปหาอะไรกินนะไม่อายเขาอีก บ่นก็บ่นไป เมียก็อยากจะทดลอง <laughs> เห็นเขาว่าอร่อยเมียก็อยากจะลอง <laughs> ทำอะไรนี่ก็อายอาย ผัวทำอะไรนี่ โอ้ย นี่ไปเก็บฝั่งนู้นมั่งเก็บต้นนู้นมั่ง ได้เยอะอยู่นะ นี่จะลองกินดูนี่ ได้เยอะอยู่ จะลองจิ้มดูว่ามันอร่อยไหม ไปเก็บต้นนู้นหน่อย มาเก็บต้นนี้มั่งโอ้ รอบที่แล้วก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ รอบที่แล้วเราก็ไม่ได้เก็บยอดมันก็ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ โอ้ยเขาว่าแซบแซบเราก็บูได้แซบแซบมันเป็นยังไงเนาะ แล้วเขาบอกไอ้นี่ ไอ้ฝรั่งมันดูไอ้นี่มันทำอะไรของมันวะ มันมาเก็บต้นเมเปิลเนี่ยนะ <laughs> ก็เรียกต้นเมเปิลเลยค่ะนี่ นี่ เขาถ้าคนไทยเขาเรียกดอกกุม ผักกุมผักกุม ผักกุมผักกุมผักกุมว่ะ จากแล้ว ผักอีหยังแล้ว ก็บูแล้ว เห็นเพิ่นเก็บก็เก็บนำเพิ่นนะ มา นี่งามบ่ เดี๋ยวจะเก็บไอ้ตรงนี้หน่อยนะ โอ้ยเศร้าพอแล้ว นะคะ พอแล้วสองต้นก็พอแล้วบ่ต้องไปหอดต้นที่สามหรอก เมื่อย <laughs> เมื่อย <laughs> ได้หลายกี่ทีนี่ อิ่มอยู่ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตผักกลุ่มหน้าบ้าน <laughs> ไปไปไปเศร้าเศร้าเศร้า เข้าบ้านไหม <laughs> นี่เอาไอ้นี่ มา <laughs> นู่น บ้านก็อยู่นู่น เศร้าเศร้าเศร้า มันร่วงอะค่ะ นะคะเพื่อนๆอันนี้อีกต้นหนึ่งเนี่ย ต้นนี้ออกไอ้นี่แล้ว ออกเร็วกว่าไอ้สองต้นนี้ ต้นนี้ยังเหลือดอกอยู่นะ ดอกอยู่น้อยๆหนึ่ง ต้นนี้ไม่ค่อยมี ต้นนี้ไม่เหลืออะไรเลยต้นแรกอะเดี๋ยวไปอุ่น เดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวไปทำกินกับไอ้นั่นกันเนาะ ไปลวกจิ้ม กับอีหยังเนาะ ซุปมะเขือเนาะ ไปละนะคะ ไปละเนี่ยบ้านเอนี่ ไปละเด้อ บ๊ายบาย